สบาย
สบายดี
เอ้ยสบายดีเป็นได้ดูยังเป็นได
เลย งามเนาะ
เป็นได้ข่อยหามาให้เอ้ยพี่น้องเลย กะ เดี๋ยวชีถามเขาเรื่องก่อนบัดนี้เนาะน้องเนาะน้องมินตา
โดย
อายุจักปีเนาะ
อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดอืมเอ
อืมไปเรียนต่อพี่น้อง
อ เอาเลยว่าว่าง่ายลองมาเปิดใจ ว่าสรุปง่ายๆว่าตรงๆกันแล้วเนาะลูกผู้ชายก็คือว่าเพื่ออยากอันมีมีผู้บ่าวเพิ่นส่งเสียเพื่อเฮียนจบเนี่ยเนาะ
แม่น เลย
โดย
อ่าถ้าเพิ่นส่งเสียเฮียนนี่สิมักหักเพิ่นอยู่บ่
ฮัก
บ่
เลย
โดย
เอ่อ บ่ได้ตั้งใจมาตัวมาหลอกบ่
บ่
คงส่งบ่ส่งดอกเนาะ
มาส่งเนาะ
บ่ส่งตัวโอเวนดอกก็แบบนี้
แม่นยังใส่ชื่ออยู่
ยังใจชื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
จะมาเปิดกล้องเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่าเปิดกล้องเลยได้นี่
ยังเฮ็ดชงบ่
สบายดีพี่น้อง สบายดีอ่าพี่น้อง เอฟ ซี ของอ่าตุสิทธิ์เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิดชุหมองชุบอนพี่น้อง อ่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย พี่น้องอยู่ฝั่งลาวและพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเบิดทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าสู่ช่องของตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหรือว่าตุสิทธิ์ปันหักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือเก่าคือเดิมเนาะ เพิ่มเติมคือเศร้าเป็นไข่แล้วมื้อนี้กันสิลุยเต็มที่พี่น้องเอ้ยเนาะ กันยังอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ยังเป็นอยู่น้อยนึงพี่น้องเอ้ย วิวทางหลังก็งามเนาะพี่น้องเนาะกงไม้นี่ แปลกหูแปลกตาเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้นี่มีอ่า สาวสาวสำน้อยมาเปิดโตใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเนาะ กะ อ่าเพิ่นก็ได้ติดต่อมาเนาะเพิ่นติดต่อมาหาทางอ่าตุสิทธิ์นี่แหละ อ่าทางน้องเพิ่นนี่ ติดต่อมาว่า อืม อ้ายว่าน้องอยากเปิดโตว่ะอยากเปิดโตเปิดใจนี่นะพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่าอยากเปิดโตเปิดใจ แต่ตุสิทธิ์ก็เลยถามไปก่อนว่าเป็นหยังเจ้าคืออยากเปิด เปิดใจเจ้าเนาะ เพราะว่าหนึ่งน้องเพิ่นว่า อ่า อยากมีคนมาดูแล ดูแลอ่า โตเพิ่นโตน้องเพิ่นแหละเนาะดูแลหัวใจพร้อมอยากศึกษาเรื่องความหักน้ำว่าซั่นซะ ทางที่อ่าเอ้าว่าเจ้าพร้อมแล้วบ่ กะ กะพร้อมน้องเพิ่นว่าเพราะว่า หนึ่งกะย้อนว่าทุกข์ยากเลยกะ พอดีน้องเพิ่นไปเห็นคลิปเนาะคลิปตัวอย่างคลิปอย่างคลิปของน้องนุ่นคลิปหลายๆคนที่ผ่านมาที่ตุชิตไปถ่ายแล้วกะ อ่ากะ คล้ายๆแบบว่าก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้บ่าวผู้แพ้วนํแหละเนาะ อ่าเพราะว่าตอนนี้น้องเพิ่น คือว่า ยังเฮียนอยู่บ่หรือว่าใดๆแต่ว่า อ่าบ่มีเงินไปเรียนต่อเลยสิออกโรงเรียนพี่น้องเอ้ยอ่าย้อนนั้นแน่น้องเพิ่นจังจะมาเปิดใจเพื่อว่าอ่าจะอาจมีเงินมีคำเพิ่งเทื่อได้เรียนต่ออีกเนาะตอนนี้น้องเพิ่นก็คือสิยังเรียนอยู่แต่ว่าแนวใดแหละตุชิตสิอ่าถามน้องเพิ่นเพิ่มเติมและให้ทุกคนตัดสินนำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคือว่าเอาเรื่องจริงมาเว้าเนาะตุชิตเนาะบ่ตัวบ่อ่าตัวบ่หลอก เอฟ ซี เนาะให้ เอฟ ซี ตัดสินเอาตามตุชิตก็สิสัมภาษณ์ตามความจริงถามน้องเพิ่นเนาะคำว่าเจอมีผู้มาหักมักแท้นี่ต้องได้หักได้ทางอันตุชิตบอกน้องเพิ่นไปแล้วเนาะอ่าบ่ให้อ่าว่าล่มลิ้นๆเนาะหักแต่ว่าก็ต้องให้น้องเพิ่นเลือกเนาะต้องให้เคมีเข้ากันนั่นแหละพี่น้องเฮาจังอยู่นำกันเฮาจังร่วมกันได้เนาะผู้ชายกับผู้หญิงอันนั้นเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเฮาสิเปิดโตนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะน้องเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าชื่อน้องเพิ่นซ้ำนี่จักน้องเพิ่นชื่อหยังเพิ่นติดต่อมาทาง Facebook พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นอยู่ใกล้บ้านนี่แหละโอเคตอนนี้ก็มาครับคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะดำมุมทุ่มอยู่นะ
โดยสบายดีเนาะ
อ่ากับตู้เยียงไส้ใจเกินร้อยเนาะแต่เขาจะเข้าคนละเทือละทีเนาะ
เอาคุ้มกันเนาะ
อ่าเข้าพร้อมกันบ่
แม่น
อ่าสิเข้าพร้อมกันกับข่อยเลย
แม่นดีกัน
อ่าได้ได้เนาะโอเคพี่น้องไปเข้าพร้อมกันเลยบาทสบาย
สบายดี
เอ้ยสบายดีเป็นไงตู้ยังเป็นได
เลย งามเนาะ
เป็นไดข่อยหามาให้ผู้บ่าวเบิ่งเป็นอะไร
เนาะตู้ชิดตั้งหาแต่คนงามๆนี่เจ้าเนาะ
อ่า ฮะ
ตั้งหาแต่คนงามๆนี่เจ้า
อ้าว เขาเอิ้นว่ามีตาหามีแววไหมเขาว่าตู้
อ๋อโดยโดย
เอ่องามบ่เจ้าวะ
งาม
ข่อยก็ว่างามแต่ เอฟ ซี เฮาจักสิว่าแนวใดเนาะ
โดย
อ่า
ก่อนอื่นเราก็ต้องถามชื่อเสียงเรียงนามของน้องก่อน
ไปสิถามชื่อ
เราก็ยังบ่จักชื่อเพิ่นเด้
อืมน้องเพิ่นเป็นคนขาวเนาะตู้เนาะ
โดย
อ่าขาวอ่ะคนอื่นสิถามให้ข่อยถามบ่
ถามเลย
อ่าถามนำกันนี่แหละเนาะคือคำถามตัวใดออกเลยถามน้องเพิ่นเด้อแต่เอาคำถามสีอันนั้นแน่ได้คำถามคาเดี๋ยวน้องเพิ่นสิตอบบ่ได้อ่าพร้อมหรือบ่เนาะ
แม่น โดย
พร้อมแล้ว
อ่าบ่ต้องเขินเด้อต้องเขินอ้ายมีเมียเบิดสองคนเนี่ย <laughs> อ่าเนาะน้องชื่อหยังน้องล่ะ
ชื่อมินตา
มินตา
โดย
อ๋อ
มินตาอ๋อชื่อก็งาม
ชื่อน้องมินตาเนาะ
เนาะ โดย
อืมเจ้ามีในครอบครัวเจ้ามีไอ้น้องจากคนนี่น้อง
สองคน
สองคน
โดย
อืมมีสองคน
จะมีน้องบ่
บ่ มีแต่อ้าย
มีอ้าย
มีอ้ายอ๋อเจ้าเจ้าเป็นน้องหล่ะ
อ๋อ
โดย
โอ้ลูกสาวเดียวทำตุ
ลูกสาวละเนาะ
ขนองเท่าไรได้เนาะอ่าไม่ได้เอาไว้ตำลังกันเลยเนาะ
เอาไว้ล้างตัวนะเดี๋ยวก็ว่ากัน
อ่าแต่เขาจะว่ากันให้
ให้มันถึงก่อน
ให้มีอ่า ให้มีผู้อันมักฮักสนใจก่อนเนาะ
โดย
อ่าโอ้ยิ้มอะไรเฮ็ดปุไรอยู่พี่น้องเลยเนาะแบบธรรมชาติอะไรอันนี้เนาะ
คันว่าเรายังบ่ได้แต่งเน้น
เนาะ
แม่น
เป็นแบบว่าบ่ได้แต่งด้วยเด้นี่เนาะหน้าสดบ่ได้ทาอย่างไรบ่
โดย
โดย
โอ
โดย้
ยพี่น้องเลยกะเดี๋ยวสิถามเขาเรื่องก่อนบัดนี้เนาะน้องเนาะน้องมินตา
โดย
โดย
อายุจักปีเนาะ
อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดอืมสิบเจ็ดปีเด้อคือว่าเป็นผู้ใหญ่เลยเนาะ
โดย
แม่นแม่น
หากอันแบบว่าชงจะคืออันเด็กน้อยเนาะเกาหลีเกาหลีเออ
เอาแบบ
เราคนขาวเด้
คนขาวเป็นคนแบบ
คนขาวอะไรคือเด็กน้อย
คนโตน้อยซื่อนะแม่นื
อ มคนโตน้อยเนาะ
โดย
สิบเจ็ดบ่น้อง
โดย
อืมสิบเจ็ดปีพี่น้องเลยเนาะกะว่าเพิ่นว่าคันว่าอันบ้านเมืองเฮานี่คำบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่แม่นเอาผัวแล้ว
โอ้จำอยู่บ้านเฮานี่
<laughs> กันบ้านเฮานี่เอาแล้ว
เอาแล้วซำนี่
สิบสี่นะเนาะ
แม่น
สิบสี่ก็เอาแล้วบ้านเฮานะอ่าอันนี้ก็คือการนั่นในเมืองแน่เนาะ
โดย โดย
อ่าเดี๋ยวถามอีกก่อนว่าสิบเจ็ดนี่ตอนนี้นี่น้องยังเฮียนอยู่บ่
โดย ยังเรียนอยู่
ยังเฮียน
โดย
อืมเฮียนอยู่ห้องห้องใดอะนะ
ห้อง ม. ห้า
มห้า
โดย
มห้า
โอ้อยู่ห้องมห้าตูก็สิจบเลยเนาะ
คือว่าปีนี้มห้าเนาะ
ถือว่าแบบ
นะมหกมเจ็ดนี่ก็
ชั้นเฮียนกับเป็นผู้ใหญ่เลยนะเนาะ
แม่นแม่น
กายมต้นเลยได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นอาตอนปลายได้เนาะ
โดย
โดย
มัธยมตอนปลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าคันว่าอยู่ไทยกับมห้าเหลือปีเดียวเนาะสิมหกแล้วเนาะ
แม่น โดย
ว่าจบมหกเลยเนาะอยู่ไทย
แม่นแม่น
เออเฮียนฮอดมห้าแต่คือว่าติดต่อหาอ้าย
เพราะว่าสิเรียน ม. ห้า ก็สิบ่มีเงินเรียนต่อหั้นนะ ก็เลยสิออกแล้ว
โอ
อ๋อว่าสิออก
้ และจังติดต่อหาอ้ายอยากอ่าเข้าเรื่องเลยก็คืออยากเปิดใจนะบ่
โดย
อืมอยากเปิดใจเพราะว่าอันบ่มีเงินไปเฮียนนี่บ่น้องล่ะ
โดย
เอ
ไปเรียนต่อพี่น้อง
อเลยว่าว่าง่ายลองมาเปิดใจว่าสรุปง่ายๆว่าตรงๆกันแล้วเนาะลูกผู้ชายก็คือว่าเธออยากอันมีมีผู้บ่าวเพิ่นส่งเสียเพื่อเฮียนจบนี่แหละเนาะ
แม่น โดย
โดย
อ่าถ้าเพิ่นส่งเสียเฮียนนี่สิมักหักเพิ่นอยู่บ่
ฮัก
เอาแหละโธ่แล้วก็แบบว่าว่าง่ายก็ล้มกันเบิ่งหั่นแหละเนาะ
โดย
อ่า
คือว่าอันอยู่ตกเจ้าของโรงเรียนนี่บ่ได้อันมีผู้บ่าวผู้แพรวบ่
บ่ บ่เคย
เคยจีบอยู่บ่ผู้บ่าว
บ่ มีแต่หยอกกันคือหมู่นี่แหละ
อ๋อ
อืมอยู่โรงเรียนนำกันน่ะเนาะ
โดย
อืมโดย
หยอกหยอกกันลิ้นหัวกันซื่อๆ
โดย
แปลว่ามันจะคล้ายๆแบบมันความผูกพันมันแบบ มันเป็นหมู่หลายกว่านะตุ
เนาะ
ตัวเรียกเลยแบบว่าเฮา คล้ายๆแบบคือเฮาเฮียนตะกี้แหละ
โดยโดย
เฮาเฮียนกับหมู่รุ่นผู้หญิงนี่ ที่ว่ามักฮักกับบ่ดอกว่าบ่ขอโทษพี่น้องบางเทื่อ
อยากหยอกเนาะ
แม่นอยากหยอกแล้วก็มึงกูเว้าเว้าแบบในฐานะหมู่มันก็เลยบ่มีความฮักซะเนาะ
โดย
โดย
เออก็เลยแบบว่า คันกับคนอื่นบางเทื่ออาจจะ แบบเฮาบ่เคยเห็นหน้าบ่เคยล้มเนาะ
โดย
เทื่ออาจจะอัน มีความรู้สึกอีกแบบนึงบ่จักเนาะ
แม่นแม่น
เออแต่คือสิบอกน้องก่อนเนาะ ก็คือว่าอัน คันเปิดใจนี่ อ่ามีหลายคนนะคันว่าอ้ายเปิดใจอ้ายโพสต์ลงไปนี่สิมีผู้บ่าวนี่หลายคนแล้วก็หลาย อ่าอายุอีกแล้วเนาะตุ
แม่น
อ่านับแต่เด็กน้อยนับแต่ผู้ใหญ่นับแต่แต่ว่าเฮากะ แต่ว่าน้องน้องสิเป็นคนเลือกเองดอกเนาะ
โดย
อ่าน้องสิได้เลือกเองว่าน้องจะอ่า
เลือกจำได้เนาะ
เลือกซำใดแล้วอ้ายสิถาม
แม่น
แต่บัดนี้นี่คือฮู้นำกันเลยว่าน้องนี่เปิดใจเนาะน้องหลานเนาะ เอ่อ มีสเปคตั้งไว้บ่แบบว่าต้องอ่าสูงต้องขาวต้องหล่อต้องเท่ มีบ่
แนว แนวใดก็ได้เราหั้น
อะไรก็ได้
แนวอะไรก็ได้
ขอแต่ว่ามา อ่า
ขอแต่ว่าดูแลเราได้
ดู ดูแลเขาได้เลยช่วยเหลือเขาได้เนาะ
โดย
อืม เป็นตาแพงแท้ตู่
อ่า ว่าไงกับพ่อมสิล้มสิคุยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พร้อมสิจริงใจบ่
โดย
โดย
เอ่อ บ่ได้ตั้งใจมาตัวมาหลอกบ่
บ่
คงส่งบ่ส่งดอกเนาะ
มาส่งเนาะ
บ่ส่งตัวโอเวนดอกก็แบบนี้
แม่นยังใจซื่ออยู่
<laughs> ยังใจชื่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
จังว่าเปิดกล้องเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
อ่าเปิดกล้องเลยได้นี่
บ่แฮงแม่ เอฟ ซี สิตีกันบัด
อ่าเนาะเออยิ้มอะไรงามซ้ำเออเถอะ
<laughs> ว่า อ่าเฮาโพสต์ลงไปแต่ละเทื่อนี่เนาะญาติกันบ่ทันกันมาให้ฮอดผู้เฮาไปถ่ายแล้วดุ
อ่า อ่า
แม่น
<laughs> บ่ได้เสริมบ่ได้แต่งได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คันว่าผู้บ่าวผู้แพ้วนี่สิมีเงินมีคำแน่นี่เนาะแบบเดียวกับไม้เฮาเอาเข้าโรงเฟอร์นิเจอร์นะตุ
แม่น
เฮาเอาเข้าไป ไปคัด
ไปคัดไปขูด
ไปไปทูไปทาซอกทาสีนี่โว้ย
แม่น
บ่ได้ว่าเลยอันเฟอร์นิเจอร์เฮือนหลังนั้นน่ะงาม
อืม
มันก็แบบเดียวอันนี้นี่
เนาะ
ธรรมชาติอันนี้ธรรมชาติเลยเพราะว่าบอกน้องเพิ่นได้ว่าบ่ต้องให้แต่งอย่างลาเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะ
โดย แม่นแม่น
เออแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกโรงเรียนนะว่าเนาะ
โดย
เออเนาะแต่ก็คือแบบว่า ตอนนี้นี่คือขัดสนเนาะ
โดย
เรื่องเงินเรื่องคำที่ไปโรงเรียน
โดย
และก็คือทางครอบครัวเฮานี่ก็ทุกข์ยาก บ่
โดย
อืมคืออ้ายเพิ่นเรียนจบแล้วบ่ อ้ายเจ้า
เรียนจบแล้ว
อ้ายเจ้า อ๋อเพิ่น
เพิ่นอยู่ไสจ้ะเดี๋ยวนี้
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โอ้เพิ่นไปทำงานอยู่ไทย
โดย
เออเพิ่นไปทำงานอยู่ไทย
เพิ่นมีครอบครัวแล้วบ่
ยัง
ยัง
โอ้ยังเป็นนั่นน่ะ วัยรุ่นอยู่เนาะ
โดย
เพิ่นอายุจักปีแล้ว
เพิ่นอายุซาวปี
โอ้กำลังแบบว่า สมมุติว่าอาชีพ คันไป อ่าฮู้จักเก็บนี่ก็ยังใครได้เนาะวัยรุ่นซำนี้นี่เนาะคันติดลิ้นนี่ระวังอันตรายเพิ่นเพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้อยู่บ่
แม่น
โดย ฝากมาให้
เออฝากก็แต่ว่าตู้ อยู่ไทยนี่อ่าห้องเช่าเขาซื้อเนาะ
แม่นแม่น
มันก็ฝากมาได้ก็บ่หลายดอกซื้อค่อยเชื่อรถ เพราะว่าเขาไปขายงานซื่อเนาะ
โดย
อ่าเป็นลูกจ้างเป็นลูกจ้างเพิ่น เนาะอ่ะบัดนี้เฮาสิโง่เข้ามาเรื่องความฮักของน้องเพิ่นอีกบาด บัดนี้สเปคนี่เอาไปแล้วเนาะบ่มีดีบ่สเปคนี่
บ่
อ่ากัดแต่ก็ บ่มีสเปคก็บ่แม่นว่าสิรุ่นนั้นนั่งรถเข็นมานี่ก็บ่เอาเลยเนาะ <laughs> เนาะเนาะอ่ารุ่นแบบว่ารุ่นแบบว่า
แม่นแหละ แบบว่าแบบ
อ่ายังแข็งแรง
มักคนแบบว่าอันขาวบ่คือว่า
โดย
ลำต่ำสูงบ่เนาะก็ให้เว้ามาโลดเนาะ
อ่า อ่า
อ่า แบบว่าสเปคของเจ้าหั้นนะ
บ่เราเว้าได้เด้ว่าบ่มีน้องว่าแต่ว่าอันนี้ข่อยข่อยเว้าแทนน้องว่าก็แบบว่า <laughs> บ่ถึงขั้นที่ว่า
บ่ตั้งแต่
ซักไม้กันเต้าอย่างมากก็บ่เอาแบบนะ
แม่น
บัดนี้นี่สิถามเรื่อง คือเฮาฮู้แล้วว่าน้องบ่มีสเปคเนาะ
โดยโดย
บัดนี้นี่ เอฟ ซี อ้ายนี่มีแต่คนมี อายุประมาณ สี่ห้าสิบ นี่สิถามน้องว่า น้องจำกัดบ่อายุนี่ต้องน้องต้องอ่าล้มได้ประมาณคนประมาณจักปีฮะจักปี
สี่สิบลงมา
สี่สิบลงมาเนาะ
โดย
อ่าสี่สิบลงมาสิสิมาให้แต่บ่ให้เกินสี่สิบห้าซะเนาะเพื่อหน่อยนึง อ่าแต่ว่าให้สี่สิบลงมาเนาะ
ถ้ามุ่งถ้ามุ่งว่าห้าสิบนี่สิล่มอยู่บ่คุยกับเพิ่นอยู่บ่
คุย
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
โดยลองเบิ่ง
เอ่
อ่าลองคุยกันไปก่อนหมู่ห้าสิบเนาะ
อ แต่คันรุ่นซักไม่เท่าครับนั่งรถเข็นบ่เอาเนาะ
โดย
อ่า <laughs> เอามานี่ก็สิได้ได้เลี้ยงเนาะ
แม่น
อ่าประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม ถามไปแล้วเรื่องอ่าสปอกสเปคเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
อ่าสเปคบ่มี อ่า รายการบัดนี้นี่ เลือกไว้อยู่บ่อันอยากล้มอัน ผู้บ่าวนี่อยากล้มทางใด ถ้าเป็นพิเศษหรือว่า อ่าอยู่อยู่ใส่ก็ได้หรือว่าอยากล้มอันบ่าวเน้นเน้นบ่าวทางใดสมมุติเลือกได้
แบบ
บ่าวไทยบ่
อ่าบ่าวอยู่ไทยบ่อยู่ลาวบ่
บ่าวอยู่ลาวบ่อยู่นอกบ่นะ
อยู่ต่างประเทศบ่หรือว่าล้มใส่ไปก็ได้
อยากลมคนไกลไกล ทางไกล
ทางไกล
โดย
อ๋ออยากร่มคนทางไกล
ทางไกล
ทางไกลน่ะคือว่า
ลาวเขานี่ตัดออกก่อนนะ
ตัดออกก่อนหากลาวเฮานี่ถ้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศนี่ก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์อยู่เนาะ
มีสิทธิ์เพราะว่าเพิ่นน้องเพิ่นอยากร่มทางไกลเด้
อ่า
อืม
คือไทยนี่ก็ไกลเติบเลยเนาะนั่งรถบนมือเนาะ
โดยไกลหั้นแหละ
เคยล้มอยู่ว่าผู้บ่าวผู้บ่าวไทย
บ่ ยังบ่เคยลม
บอกเคยแล้วเนาะของ
แต่ว่าลาวยังบ่เคย
ลาวยังบ่เคยเนาะ เอ่อยังบ่เคยล้มฮอดผู้บ่าวลาว
<laughs> โดยโดย
อืม เพราะว่าส่วนใหญ่นี่ เอฟ ซี ของอ้ายนี่มีแต่บ่าวไทยเด้ เออเจ้าเจ้าเจ้าฟังภาษาไทยออกอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ่าเว้าก็ได้อยู่ดอกเนาะ อ่าเพราะว่าบ่จำเป็นต้องเฮียนได้ภาษาไทยนี่เนาะ
แม่นมันคล้ายๆกันพี่น้อง
ใหญ่มาน่ะเป็นรถ
แม่น ไผก็
อืม
รู้จักโลดนะเพราะว่าเราใหญ่มาเนี่ยเบิ่งโทรศัพท์แหน่อั่น เบิ่งโทรทัศน์แหน่เนาะมันโดดหลักๆแล้วก็ลาวเราก็เบิ่ง
อืม
ของไทยหั้นแหละโทรทัศน์ โทรภาพแม่นหยัง
แต่บัดนี้เนาะอาจจะถามอีกสมมุติว่า อ่าสมมุติสมมุติเนาะอันนี้เรื่องสมมุติเด้อ
โดย
แม่นๆ
อ่าสมมุติว่า มีซะอันผู้ว่า อยากมา สนใจเนาะสนใจว่าซะเพิ่นสิติดต่อมา บางเทื่อกับทางอัน ไอเวียงหรือว่าทางอ้ายนี้ เพิ่น เพิ่นอยากล้มเจ้านี่เนาะเพิ่นล้มเพิ่นมักฮักเจ้านี่ สมมุติว่าในอนาคตแต่ว่าล้มไปโดนๆ สามสี่ เดือนหรือ สี่ห้า เดือน อ่าสมมุติตัวอย่างนี่เพิ่นเป็นคนไทยเนาะ
โดย
เพิ่นอยากมาดินมาเที่ยวหาแต่อ้ายพาเพิ่นมานี่ได้บ่
ได้
อืม เนาะ อ่าเพราะว่า อ้ายพาอ้ายพามานี่สองสามคนนี่เด้ อ่า มาลิ้นมาเที่ยวเนาะ
โดย
มาลิ้นมาเที่ยวมาเห็นหน้าเห็นตากัน อ่า คือมาคือเปิดใจนี่ ลืมถาม แม่กับพ่อนี่กับพ่อมบ่
พร้อม
อ่าเพราะว่าเดี๋ยว สิมีหาคำมาตำลังอีกว่า
แม่น
พ่อแม่ฮู้นำอยู่บ่วะเนาะ
พ่อแม่บ่จักแต่มาเปิดใจบัดลางเทื่อบัดเราเปิดไปคลิปหนึ่งสองคลิปบัดลางเทื่อบัดพ่อแม่สั่งให้หย่าแบบนี้นะเนาะ
อ่า อ่าแม่นแม่นแม่นพ่อแม่ก็คือว่าพร้อมเนาะ
อ่า
โดย
อ่าพร้อมอยากให้ลูกสาวดี มีผู้บ่าวเนาะ
โดย
อ้า ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นอยากให้มีคนพาเฮ็ดพาสร้างหั้นแหละ
อ่าแม่นแม่นแม่น
เนาะตู้สิเนาะ ในฐานะครอบครัวก็แบบ
ฐานะ
ยากแหน่
ทุกอย่างแน่ก็เลย
โดย
คันว่าบ่ได้เฮียนก็ อ่า อยากให้มีผู้มาดูแลให้เนาะ
เฮ็ดนะ แม่น
แต่ก็ในใน ในใจอ้ายนี่อยากให้เฮียนให้จบได้ เนาะ คันว่ามีผู้บ่าวซะคันว่ามักฮักน้องอลีนี่กันเนาะตู้เวียง
แม่น
ก็ขอให้อัน ให้ให้น้องเฮียนจบอีกสองปีก่อนซะ แต่ว่าเฮาก็ล้มไปนำบ่แม่นเฮาก็เฮียนวิชาฮักไปนำ
โดย
แล้วก็เฮียนวิชาเฮียนไปนำก็ควบคู่กันไปก็บ่เป็นหยัง
โดย
สมัยตู้เวียงไอ้เวียงเจ้าเฮียนนึงเรามีแผนแต่มสี่อยู่นี่ <laughs>
แฮ่งโหดเนาะ
อ่าแต่ว่าเฮาก็เฮาบ่ได้ปะการเฮียนเด้
โดย
แม่น
เรื่องความฮักนี่ก็ คล้ายๆว่าเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะเป็นกำลังใจให้เฮาอัน
แม่น
อ่ามีกำลังใจไปเฮียน อ่าแต่ก็ อยากแนะนำน้องว่าเฮาก็ต้องอ่า เลือกคนที่ดี คนที่ดูแลเฮาได้
แม่น
อ่าเพราะว่าน้องยังบ่ได้เคย อ่า มี คนลมหรือว่ามีแฟนจักเทื่อได้เนาะ
โดย
ยังบ่เคยจักเทื่อเพิ่น
อ่ายังบ่เคยจักเทื่อเลยแต่อายุสิบเจ็ดปีมาเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเห็นอันในช่องทางแบบซุมเฮา ถ่ายไปนี่แบบว่าอัน เพิ่นเลยอยากลองลมเบิ่ง
อืมเนาะอยากลองลมเบิ่ง ลมกะอ่ะลืมถามช่องทางติดต่อน้องมันยังก็มีบ่
มีเบิด
มีเนาะมีโทรศัพท์ก็มีอยู่เนาะ
โดย
อ่า เฮามีก็ว่ามีรถพี่น้องเฮาบ่ตัวว่าหยังเรียกว่าอ่า
โดย
สมมุติว่าบ่มีโทรศัพท์อยู่ก็สิว่าบ่มีอยากให้ผู้บ่าวซื้อให้บ่บ่บ่แบบนั้นเนาะ
แม่น
อ่ามีก็ว่ามีรถพี่น้องเลยเนาะคือมีน้องก็มีช่องทางติดต่อเนาะ
โดย แม่น
โดย
แต่ว่าอ่า ตุชิตนี่สิบ่ได้เฮ็ดแบบช่องอื่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่น
ตุชิตจะบ่แจกจะบ่แจกจะบ่แจกเฟซจะบ่แจกไลน์ ถ้าว่าคิดว่ามักฮักน้องอลีบ่ได้มาตัวน้องนี่ น้องนี่เพิ่นเปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะ
แม่น
โดย
อ่าอันนี้คือไอ้กันกันยันมีมันหลายคนเนี่ยเนาะโลกโซเชียลนี่ โลกโซเชียลนี่มันหลายหลายอย่าง ก็เลยกันว่าถ้าผู้ใดอยากล้มนี่ต้องติดต่อหาตุชิตหรือว่าตุเวียงก็ได้แต่เดี๋ยวสิบอกรายละเอียด
แม่น โดย แม่นหนึ่งมานี่
แล้วเฮาก็ต้องสอบถาม เฮาก่อนอีกเนาะ
แม่น
เออ
หนึ่งมาคำว่าเปิดใจนี่แบบมันมีหลายรูปแบบนะตุชิตแบบว่าทักทายกันเข้ามาบางคนก็
หลายรูปแบบ
อ่าจักเพิ่น มีจุดประสงค์ใดประสงค์หนึ่งเนาะเฮาก็บ่
แมน
คันเฮาผู้ตอบอ่าคอมเมนต์มันหยังก็ยังแบบตอบบ่อยากถูกกับเพิ่นน่ะนะแม่นบางเทื่อบางทีเพิ่นก็ให้เฮาอีกซ้ำว่าบ่อยากเอาเฟซเอา LINE ให้แต่ว่า
อ่าคือว่าแจกรถเพราะว่า
แม่น
แจกมันแน่นี้พี่น้องคันแจกไว้ปุ๊บนี่ หนึ่งนี่จักสิไปเป็นภัยเลยส่งมานี่
โดย
สองมานี่น้องสิกลายเป็นบาบัดแวงนะบาดนี่จักผู้ใดผู้ยา
แม่น
บางนักๆเข้าไปอาจกลายเป็นโรคจิตก็มีนะบาดนี่
แม่น
อ่าในโลกโซเชียล พอจักอ่าส่งมายังมายังต้อมายังแหนมาให้พี่น้องไอ้ตาม
โดย
ที่เขาเห็นนั่นแหละ
มันเคยมีมาแหละเนาะพี่เนาะ
อ่ามันเคยมีในเคสแบบนี้นะเคยมีแล้วจะเลยแบบ อ่ะ คิดว่าคือตัวชิดเลือกให้ดีกว่าเนาะ
หลักๆเลยแบบเฮาคันมุนเฮาเลือกก็เฮาสิเน้นแบบคนที่ว่าจริงใจ
เออ คนที่จริงใจคนที่แบบว่า
โดย
อ่า คู่ควรกับน้องแหละเนาะอ่าเพราะว่าเขาอยากให้น้องคนนี้เจอเจออ่าคนที่ดีเพราะว่าคันว่าน้องพร้อมอหลีเนาะแต่ว่า
แม่น แม่นแม่น
อัน เคยได้ยินแม่ว่าว่าคันว่าเป็นไปได้กะ คันว่ามักเจอผู้มักฮักกันอหลีกะ เรียนจบอีกสองปีเนาะ
โดย
อ่า
อีกสองปีแม่นน้องนี่เรียนจบ
อ่าอีกเยอะ
คำว่าคนว่าเพิ่นฮักมักแท้นั่นอ่า
ถ่าได้เนาะ
ในเวลาสองปีนี่เพิ่นว่าบ่บ่ลนนะตู้สิแม่น
บ่โดนเนาะ อ่า
โดยเพราะว่าเพิ่นก็สิศึกษาดูใจกันร่มกันไปเรื่อยๆหั่นแหละ
อ่า
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นว่าช้าๆได้พระเล่มงามเขาบ่ภาษาไทยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ภาษาลาวเฮากะเกาอดเกาเยื่อนหักสิได้ดอกทอนคำพี่น้องเอ้ยเชื่อตุชิดเนาะอ่า
โดย
กะ คืออันบัดนี้บัดนี้สิเว้าเรื่องอันสรุปเรื่องอัน สมมุติว่าในกรณีที่ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นน่ะมักฮักกันแล้วนี่ อ่าหลายๆคนก็เว้าอ่าขุดเว้ามาว่าเรื่อง เงินเงินคำๆนี่แหละ
โดย
มันสิว่าหลอกๆลวงๆกันนี่ อยากอ่าแจ้งบอก เอฟ ซี แล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแจ้งบอกเพิ่นโลด
อ่าผู้ที่ว่าเพิ่นโอนมาน่ะเนาะในแต่ละเทื่อนี่
โดย
ทางเฮานี่ก็บ่ได้บังคับเพิ่นจักดีเนาะ
แม่น
ก่อนเพิ่นสิโอนมานี่ก็ถามย้ำเพิ่นอีกว่า เจ้า ให้แบบพอใจบ่ คำแบบว่าให้แบบบ่พอใจนี่เฮาส่งคืนเด้เฮาบ่ได้เอาเฮาบ่เอาเด็ดขาด
แม่น โดย
เพิ่นก็เต็มใจให้
แม่น
อ่าคือว่าง่ายๆนะ สมมุติว่าน้องล้มปุ๊บมีน้องมีผู้มักฮักนี่ว่าง่ายๆคน อายอายอยากแนะนำว่าคนเฮาสิเลือกเป็นคู่ชีวิตนำนะ กับผู้เฮาสิเอามาเป็นผู้บ่าวเฮานี่คืออย่างน้องนี่ยัง โสดยังบ่เคยมีไผจักเทื่อนี่เฮาต้องเลือกเอาคนที่ดีพร้อมที่ดูแลเฮา
แม่น
เนาะ
แม่น
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะลองคิดลองคิดใส่ใจเฮาเฮาเป็นผู้ชายนี่ เฮามีน้องผู้หญิงนี่เฮาอยากให้น้องผู้หญิงเฮานี่ ได้คบกับคนที่ ที่บ่ดีบ่มีรักบ่มีแรงบ่มีเงินบ่มีคำบ่พี่น้อง ข้อยเชื่อว่าบ่มีไผอยากให้คบดอกแบบนั้นเนาะ
แม่น
อ่าเฮาก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับน้องสาวของตัวเอง อันนี้ก็จะอาจจะเปรียบเสมือนน้องสาวเพราะว่าเฮาเป็นคนที่ว่า เปิดเปิดเปิดใจเนาะ
แม่นเปิดเผย
คันเป็นอย่างมาเฮาก็สิเป็นคน
นั่นตัวตนของเพิ่นแม่น
อ่าแต่ว่าคือเรื่องเงินคือเว้ามาน่ะเพื่อเว้าให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า แต่ส่วนหลายนะผู้ผู้บ่ได้ให้ดอกอันเว้านะแต่ผู้ให้นะเพิ่นเต็มใจให้
แม่น
อ่าแต่กะ บ่ให้ตัวบ่ให้หลอกลวงเนาะอันนี้คือความจริงเบิดมันบ่ที่น้องออกมาเว้านี่
โดย โดย
อ่าเนาะฮะ เฮากะเว้ากันโดนเติบเนาะ
แม่น
น้องมินตาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคันฮัก กะลม มักผู้หญิงผู้นี้ก็เปิดไฟไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ คันบ่ฮักก็ปิดไฟพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนั้นแหละ
โดย
อ่ากล้องเจ้าขาวเนาะตัวเองเนาะ อ่าขาวงาม
ข่าวบ่ เจ้าบ่ได้เล่งแสงมันจะ
อ่างามงามงามกล้องตัวเองงามเนาะ
งามคือกัน
คนงามเหรอ
<laughs> คนงามเขากล้องไปก็งามเนาะ
อ่า แมน ฮะมีแต่เป็นกำลังใจให้น้อง
โดย
เดี๋ยวมีกำลังใจให้น้องละ
แม่น
อ่าเนาะ ขอให้เจอเจอกับหักแท้เด้อ
โดย
โดย
อ่า กำลังใจต้องมาพี่น้องกำลังใจต้องมา ถึงตู้ชิดถึงตู้เวียงเนาะ
โดยให้ค่าบัตรเติมเงินเพิ่นก่อนพี่น้องเลย
อ่า ให้ค่าบัตรเติมเงินอ่ะ
เทื่อมีอันคนโทรมาลมมาหยังพอได้อันนั้นเนาะ
น้องหล่า แมน
อ่าพอได้
อ่ะน้องหล่า
กดไลค์กดอัน
ขอบใจเด้อ
หัวใจให้กันแน่พี่น้อง
เลย อ่า
ขอบใจเด้อ
โดย
สู้สู้ เรื่องเฮียนเนี่ยอย่าพึ่งออกเนาะสู้ไปก่อน
มีแต่เฮียนไปก่อน
โดย
เฮียนไปก่อนเฮียนไปก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเนาะหักไปน้ำเฮียนไปน้ำก็ได้บ่เป็นหยังดอก
บ่พอนะ
โดย
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เสียหายเนาะเดี๋ยวมีข่าวดีอย่างไรแล้วไอ้สิติดต่อมาหา
โดย
ขอให้เจอหักแท้เด้อ
โดย
โดย
อ่าเอาตุ
จะได้ขอตัวกลับบัดนี้เนาะ
แม่นอ่ะสบายดีน้องล่ะ
โดย
สบายดี
อ่า อ่ะสบายดีพี่น้อง เป็นจังใดพี่น้องเนาะ อ่า เป็นจังใดเป็นจังใดสำหรับตุชิตนี่ว่า แบบว่าอยากออกแนวแบบ หวานๆเนาะพี่น้องเนาะหวานหวาน หวานหวานๆนะว่าเป็นตะเพงเนาะหนาหักหนาหัก แบบว่าโบโบโบแมนแบบว่างามนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติอ่า หนาหักเนาะพี่น้องเนาะ อ่าน้องมินตาอายุสิบเจ็ดปี เนาะเรียนอยู่มห้า อยากอ่า หักไปน้ำอยากเฮียนไปน้ำ จุดประสงค์ก็คือแบบว่าก็อยากอ่า บางทีอาจจะมีผู้ที่ว่า มักฮักหรือว่าสนใจบางทีอ่า เพื่อสิมาบางทีอาจสิเฮ็ดให้ชีวิตน้องเพิ่น ดีขึ้นนี่แหละพี่น้องเพราะว่า น้องเพิ่นน่ะ อ่าบ่มีเงินสิไปเฮียนต่อแล้วเลยอยากมาเปิดใจบางทีมีผู้บ่าวเพิ่นอ่า มักฮักได้ช่วยเรื่องการเฮียนไปนำบางที แต่ว่าเพิ่นว่า คบกันไป จน อ่าให้เวลาเพิ่นเฮียนอีกสองปีเพราะว่าจังใดก็บางเทื่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิออกเฮียนบ่เรื่องใดๆนี่แหละพี่น้องแต่เอ้าผู้ใดจีบก่อนกับผู้นั้นก็ได้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องผู้เสกผู้สาว เนาะ บ่ว่ากันแล้วก็ขอให้น้องเพิ่นนี่ อ่า สมหวังเนาะเจอเจออ่าฮักแท้เนาะ แล้วก็ขอให้เจอคนดีตามความมา ปรารถนาของน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะสำหรับตุชิตก็เฮ็ดได้แต่เป็นเพียงสะพานหักให้ เนาะ สื่อออกไปให้ทุกคนได้เห็น ก็ถ้าเห็นกันแล้วก็ อ่ามักฮักกันก็ล้มกันเองคุยกันเองขึ้นกับคนสองคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นแน่เนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ของตุชิตทุกคนทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแรงบ่สุขสุขคน เนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญรักษาพระคุ้มครองพี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพน้ำกันเด้อพี่น้องบ่สุขสุขคนช่วงนี้อากาศอากาศก็เปลี่ยนแปลงตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ ตุชิตเองก็ สามมื้อนี่แหละเนาะหากสิไข่แน่พี่น้องเอ้ย เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้อง ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี